เน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งพี่น้องอสมแล้วก็พี่น้องแม่ทุกท่านนะครับท่านที่มี เขาเรียกอะไร ปูชนียบุคคลที่บ้านนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ห้ามได้ห้ามนะครับห้ามได้ห้ามเพราะเราสูญเสีย ผู้สูงวัย กับอุบัติเหตุเยอะมากนะครับ เราสูญเสีย คนที่เคารพนับถือคนที่เราเคารพบูชาในบ้านเยอะมากนะครับกับรถ พ่อเราแม่เราเราต้องช่วยดูแลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ประกอบการทั้งหลายที่มี แรงงานนะครับคนที่มีแรงงานมีบุคลากรที่เป็นชาวต่างชาติชาวต่างด้าวอยู่ในบริษัทอยู่ในกิจการของท่านนะครับช่วยกันควบคุมช่วยกันดูแลนะครับ ปิดวิกตัดวิกอย่าให้เมาและขับรถบนถนนนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนด้วยที่ทำงานที่สำนักงานที่หน่วยที่แคมป์อะไรก็ได้นะครับ ไปโรงพยาบาลขับรถมอเตอร์ไซค์เขาต้องมีหมวกกันน็อกนะครับแรงงานต่างด้าวไม่ว่า ไทยลาวพม่าต่างชาติยุโรปอังกฤษอเมริกาหรือว่า พูดง่ายๆก็คือคนต่างประเทศนะครับคนต่างด้าวขับรถต้องมีใบขับขี่
เลี้ยวซ้ายแยกเข้าที่เลี้ยวขวาหน้าอำเภอ ผ่านตลาดสดหน้าทองนะครับแล้วก็ผ่านสามแยกมอเตอร์แลนด์ผ่านวัดแจ้งนะครับไปถึงแยกโรงพยาบาลนะครับไปถึงแยกโรงพยาบาลเรียบแล้วก็จะเข้าสู่ ลานจอดรถนะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็ต่างคนต่างแยกย้ายนะครับ สำหรับลำดับต่อไปนะครับขณะนี้พี่น้องชาว ลำดับต่อไป จะเข้าสู่การเปิดโครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ครับของสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย เรียน พันตำรวจโทตนัดเหล่าประสิทธิ์ รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย กระผม ร้อยตำรวจเอกนิกรจิตสุวรรณ ในด้านความปลอดภัยและวินัยจราจร สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจึงได้จัดโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1.
รณรงค์ป้องกันและลดเหตุทางท้องถนน ก็เป็นการสนองนโยบายของภาครัฐในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน
ปัจจุบันอุบัติเหตุ จากการจราจรทางบกก่อให้เกิดความสูญเสีย ชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต บาดเจ็บเป็นจำนวนมากมักจะเกิดกับเด็กและเยาวชน สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการ รณรงค์สวมหมวกนิรภัย